นี่ทำอะไรครับ
ข้าวแคบครับ
ทำตรงนี้เลยค่ะ
ข้าวแคบ
ทำท่าถ่ายรูปด้วยยิ้มสวยๆมาช้า
แป้งนี้ใช้อะไรบ้างครับแป้ง
แป้งก็แป้งข้าวเจ้านี่แหละ
นิดนึงค่ะ
อ๋อ
ใส่แต่เกลือ ส่วนผสม
อันนี้ก็จะเป็นที่เขาจำลองให้ให้ดูเลยค่ะ ว่าเวลาทำข้าวแคบเสร็จแล้วต้องตากจริงๆแล้วเขาจะตากใน
อ่าครับ ต้องให้ร้อนได้ที่
ย่านทางค่ะเพราะมันจะมีความ
ให้ร้อนให้ร้อนได้ที่
นี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
แต่สมัยนี้เขามีการปรับเปลี่ยน
แป๊บเดียวเนาะ
ก็เลยให้ทำเป็นแบบใส่สแน็ค
พอทำขึ้นมาเป็นแผ่นแล้วไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
ก็เอาไปตากงั้นไง
อ๋อไปตากอย่างนี้ นี่ครับไปตาก
อ่าอันนี้ก็เจ้าของบ้านนี่มีบ้านสวยมากเลยนะคะถ้าท่านอยากไปเที่ยวได้เลย
ตากวันเดียวใช่ไหมครับ ตากวันเดียวป่ะครับ
บ้านบ้านคนทำเนี่ยพี่เนินนี่นะคะ
โอ้ น้ำร้อนกระเด็นครับ
ค่ะการทำข้าวแคบนะคะทำไมเขาถึงเรียกข้าวแคบเพราะว่า
อ๋อ หม้อนี้มันลอยอยู่ในกระทะ
ปาก
ใช
ปากมันจะแคบนะคะ
่
อ๋อ หม้อลอยอยู่ในกระทะ
การวิธีก็คล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านลองลองลองทำด้วยลองชิมด้วยนะคะ
ใครจะจะทำ
ท่านที่ต้องการจะลองนะคะ มาลองได้
นี่ร้านอะไรครับชื่อร้าน
ร้านข้าข้าวแคบพี่สาวค่ะ
ข้าวแคบพี่สาวครับอยู่ตรงหน้าสำนักงานเทศบาล
ค่ะ หน้าหน้าสำนักงานเทศบาลค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของข้าวแคบ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ไอ้สมไปเอากระดาษกระดาษทิชชู่มายัง
ส่งรายการของคุณต่อยก็เคยส่งค่ะ
กระดาษทิชชู่
อ๋อครับ
แล้วก็ออกรายการ ของท่านหมึกแดงค่ะ มีภาพท่านอยู่ เนี่ยค่ะ ท่านหมึกแดงก็เคยมาค่ะ
อืมครับ
อือฮึ ตัวพี่สาวคนนู้น ที่ประทับตาให้อยู่
เดี๋ยวพอตากแห้งแล้วไปทำอะไรต่อครับข้าวแคบ
ตากแห้งก็จะเป็นลักษณะแห้งๆแบบนี้ค่ะ
ก็ทานอย่างนั้นได้เลยนะทานอย่างนั้น
ครับ แล้วไปทำอะไรฮะ
อ่าทานเปล่าๆก็ได้
อ๋อ
เป็น snack ธรรมดา หรือว่ามันจะมีเป็นแบบขาวๆทีนึงเราจะใส่หมี่พันเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดูใส่หมี่พันหรือสมัยก่อนเขาจะใส่ข้าวเหนียว
อ๋อ อ๋อใส่หมี่พันครับ ครับ
ใส่ ยำขนุนใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นการถนอมอาหารมันอยู่ได้เป็นเดือน
ครับ แล้วสีสีนั้นเป็นอะไรครับ
สีสีก็มีการ adapt คือใส่เป็นพวก
ใส่
ฟักทองใส่พริก
อ๋อครับ
ใส่
ค่ะ เนี่ยคือแผ่นแป้งธรรมดาค่ะ
ใส่งาต่าง
แม่ให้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 เขามา
อืม
ๆใส่
เลงเอง
เอาเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ ใครอยากบรรเลงมาเลยค่ะ
อ่ะใครอยากชิมชิมได้นะคะ
เอาไปละเลง
ใครอยากละเลงมาเลย
เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยไปก่อน
ไปละเลง
นี่ครับ
ถ่าย
ได้ลองนี่
ใส่พริกใส่แป้งเยอะมากเลย
นี่ก็
ไออย่างละเลง
วิธีการสอนวิธีการทำนะคะ
หม้อนี้ลอยอยู่ในกระทะนะครับ
อันนี้อร่อยแน่นอนเลยน้องให้ทำเองเนี่ย
มีคนละเลง
อืม
ฮะ
ถามได้นะคะว่ากรรมวิธีในการเวลาทำทำยังไงโดยใช้แป้งข้าวเจ้ามาผสมยังไงถามพี่สาวนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่ถ้าถ้าสมมุติว่าเราจะกินแบบม้วนม้วนได้เลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ไม่ทันอ่ะ
มีแบบม้วน
เอาเดี๋ยวเอาใหม่เอา
เดี๋ยวเราใหม่เราใหม่
อ่า
อ่าชิมได้นะคะ
อ่ะให้น้องละเลง
อันนี้เขาก็เรียกข้าวพันขาวค่ะ
อ่ะอ่ะให้เขาละเลงบอกเขา เอาเว้ย
ทานได้ร้อนนะร้อนนะอ่ะแล้วบางคนเขาจะใส่
เอาเว้ย อ่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มเป็น
ไม่จิ้มก็ได้
เป็น
ข้าวแคบ
ทานอย่างนี้เลยก็ได้
อย่างนี้ก็ได้มันก็จะเค็มๆหน่อยๆแต่ถ้าบางคนเขาจะอร่อยเขาก็จะใส่ไอ้พริก
นะครับที่อำเภอลับแลนะครับ
อ่าให้น้องเขาทำอันนี้ได้ไหม
นะคะพริกน้ำมันนะคะแล้ว
อ่า
อันนี้ยังไม่สุกอ่ะ
ก็เติม
อ่ารอรอ
ทำไมใคร
เติมน้ำตาลน้ำปลาอะไรแล้วแต่แล้วก็มีผักชี
ทำไมไม่
รอรอนี่
ไปเรื่อยหน่อยนึง
เออเดี๋ยวรออันนี้
มันจะได้รสชาติเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นของคาวหรือของหวานเนี่ย
ของเค็มของอาหารของข้าวค่ะของข้าว
นี่ก็ได้ลองทานอย่าง
ร้อนไหมครับไม่
อืมครับ
นั้นด้วย
ร้อนนะ
ค่ะแต่ถ้าเราไปตากแห้งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เอาขึ้นแล้วเหรอ
ตรงนี้ก็มี
อย่างเงี้ยเป็นพันหมี่ก็ได้
นะครับมาดูข้าวแคบด้านหน้านะฮะ
ลองเปิดชิมได้นะคะมีอันนั้นอร่อยนะคะไอตัว ขนมจีนทอด
นี่ครับ
ขนมจีนทอดก็อร่อยมากๆ
ข้าวแคบ ร้านคุณสา หน้าสำนักงานเทศบาลนะฮะ
ลำแรกอ่ะ เออวันลำกินแล้วยางลำเป๊ะ
แล้วก็มีนะครับเอามาพันผักก็ได้ครับมีพันหมี่ขยุ่ม
เอามากินแห้งๆได้เหรอครับ
ลูกชิ้นทอดข้าวแคบครับผม
อย่างอย่างนี้ก็คือกินได้แล้ว
อ่า
เหรอ อ๋อนึกว่าต้องไปทำให้สุกหรืออะไร
มามาวางไปประวางไปประวางประวาง
ไม่ไม่เอา มีพันนะ ไอ้ก็วางเหรอ
นี่ครับ
อันนี้ก็มีนะมีพันนะ
พันนะครับ
เร็วมาก ไปหน่อยก็ได้
แล้วก็อันใหม่ลงครับ
นะ
เขาจุดประทับตาห้าจุดมีข้าวมีข้าวมีมีข้าวแคบมีมีพันแล้วก็
อ๋อ ไปเป็นจุดใช่ไหม ก็ก็ทานก็ไม่ต้อง
ข้าวพันผัก
ครับ
จุด
อ้าวอ้าวทำไมไม่กินกันเรานั่งดูทำไมอ่ะ
มาแย่
มันเพชรมันเพชร
น้ำปลาเปล่าๆก็ได้
อะไรมันเพชร
มันเพชร
ไหนจะอู้กับเมืองมันเพชรล่ะ
พอเห็นเพชรเลยกำเมืองเขากินเพชรนะ
เอากินเอายักษ์แล้วมาใส่พริกเยอะแล้วมาใส่หน่อย
เอาน้ำปลาเปล่าๆก็ได้
เออ
เออ
แล้วจะมีสาวแล้วเป็นแฟนแล้วคนลับแลได้ไงอะ
อยู่ลับแลมาได้กินเพชรมาได้อ่ะ
เออ
ฮะ
จบยังมาใส่แล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอู้กับเมืองได้นี่มันเพชรมันเพชรนะนะ
โอ้ได้ มีเมื่อคืนไปมีเมียน่านน่ะ
จริงอ่ะเออเออเออ
เออ
แม่บอกอยู่ให้เอาหมูไปแลกแมวบนดอยมานี่
เออ
แม่เอาหมูไปแลกแมวบนดอย
เสียเสียหมูเสียผีใช่ไหม
ใช่
นาฬิกาอัจฉริยะ
หายจริงๆพี่เรา
อยากได้เมียแมว
นาฬิกาอัจฉริยะ
ไม่คือแบบไม่ต้องพูดอะไรมากไงถ้าพูดมากเหมือนแม่ไม่ไหว
อ่า เร็วเกิน
เอาคนพูดไม่เก่งใช่ไหม
มีสต็อกไว้ด้วย
ครับ
เออพี่
เอามาเหมือนแม่อีกคนนึงนี่หว่า
อันนั้นนั่นนั่น
แน่ๆจับมือพี่เขาเนี่ยเดี๋ยวเสียผีนะ
จับมือ เดี๋ยวเสียผีไม่รู้ตัวเนี่ยเออ
เออไม่รู้เรื่องรู้ราวตกบาลขี้มา
ไม่ตัวมันก็เสียทั้งตัวแหละ
สรุปก็คือข้าวนี่เรียกข้าวอะไรข้าว
นี่
แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าว
ไม่
ดีนะสามี
เจ้า
นี่
เขาไม่อยู่เนี่ยมาจับมือเขาน่ะ
นี่ข้าว เรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ข้าวพันค่ะ
ข้าวพันนะครับ
แป้งข้าวเจ้าเหมือนกัน
ที่ลับแลครับผม
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้คือพัน